สองพี่น้องฝาแฝดนายตำรวจใหม่ออกเดินทางไปประจำการที่อำเภอสามพรานระหว่างทางนั้นด่านแรกที่พวกเขาต้องได้เผชิญนั้นเพียงแค่การชิมลางเท่านั้นกับการต้อนรับสู่ดงโจรดงอาคมดงคนเหนือกฎหมายและธรรมชาติจิรายุและจิรเดชได้เริ่มต้นเดินตามรอยจอมอาคมแล้ว เรื่องเล่าหลังไมค์ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอ แค้นพยัคฆ์สู่สามพราน วันเวลาล่วงผ่านไปอย่างรวดเร็วปานถูกเร่ง ที่สุด วันที่สองลูกชายต้องเดินทางไกลไปทำงานเสี่ยงอันตรายก็มาถึง ทั้งสำอางและนางเนียมต่างก็ยืนหน้าละห้อยน้ำตารื่นเครื่องแบบเต็มยศที่ลูกชายทั้งสองสวมใส่ยืนด้วยความสง่าอยู่เบื้องหน้า หากเป็นเวลาอื่นหรือสถานที่อันเป็นปลายทางของจิรายุและจิรเดชที่นางทั้งสองยังเห็นเป็นเด็กน้อยอยู่จนปัจจุบัน ไม่ใช่อำเภอสามพรานสถานที่อันตรายที่ข่าวถูกกระจายไปทั่วว่าถูกกลุ่มโจรร้ายแผ่อำนาจบารมีจนแทบไม่เหลือพื้นที่ปลอดภัยขอ ขอเขาอีกครั้งไม่ได้หรือลูก ถ้าไม่ได้ ตำรวจตำรวจก็ไม่ต้องเป็นมันหรอก เงินทองของมีค่าบ้านเราก็มีอยู่มากโขต่อให้หางานเล็กๆน้อยๆทำบ้านเราก็ไม่อดตายหรอก นะลูกนะพอเถอะพี่เนียม สำอางเอ่ยขัดขึ้นเสียงอ่อย ขอบตาแดงช้ำเห็นได้ชัดว่านางแทบไม่ได้หลับได้นอน และยังผ่านการร้องไห้มาหนักก่อนหน้านี้เดินเนิบช้าก้มหน้าเช็ดน้ำมูกน้ำตาน้อยๆ เงยหน้ามองลูกชายทั้งสองนิ่งโดยไม่พูดจาใดๆครู่ใจ ยุ เดช ตั้งแต่เล็กจนโตหน้าของพ่อลูกก็ไม่เคยเห็น รูปถ่ายรูปวาดก็ไม่มีทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า แต่ในความทรงจำของแม่ พ่อของพวกลูก รายละเอียดทุกอย่างแม่จำได้ไม่มีเลือนรางหายไปแม้แต่น้อย พูดไปปากสั่นระริกดวงตาที่เริ่มมีฝ้าจับลังรินน้ำใสๆออกมาอาบแก้ม แต่ก็ยังพยายามอดกลั้นเอาไว้ให้ถึงที่สุดมือเหี่ยวย่นและสั่นเทาตามไว้ทั้งสองข้างยกขึ้นลูบไล้ไปตามแก้มของลูกชายทั้งสองด้วยอาการแผ่วเบา ลูก ลูกทั้งคู่ช่างเหมือนพ่อเหลือเกิน ทั้งหน้าตานิสัยและความมุ่งมั่นแต่แล้วก็สุดกลั้นไหวนางร่ำไห้ปานจะขาดใจ นางเนียมโอบกอดนางไว้เพื่อปลอบประโลมสองลูกชายทรุดตัวลงกราบแทบเท้าแม่และแม่บุญธรรมเงยหน้ามองดวงตาแดงเลือดเช่นกัน แม่จ๋า แม่เนียม ลูกไปครั้งนี้ด้วยหน้าที่อันสมควรที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคม นี่เป็นคำสัญญาของลูกทั้งสอง ลูกจะรักษาตัวปลอดภัยกลับมา ขอให้แม่ทั้งสองไม่ต้องเป็นห่วง ลูกเอ๋ย ตลอดหลายปีมานี้ แม่มีบางอย่างที่ผิดต่อลูกและพ่อของลูก ก่อนไป พ่อเขามอบของต่างหน้าเอาไว้ให้ แต่แม่ แต่แม่กลัวลูกจะทิ้งแม่ไปอีกจึงซ่อนเอาไว้ แต่วันนี้แม่รู้แล้วว่าโชคชะตาคนเราไม่อาจฝืนได้ แหวนพิรอดนี้ พ่อเขาให้ลูกไว้ ชื่อจิรายุของลูก พ่อเขาก็เป็นคนตั้งให้เหมือนกัน สำอางวางแหวนพิรอดลงในมือลูกชายคนโต ส่วนตะกรุดนี้ พ่อเขาให้ลูกชื่อจิรเดช พ่อเขาก็เป็นคนตั้งให้เช่นกัน แม่เก็บสองอย่างนี้ให้ห่างจากพวกลูกมานานเกินไป เวลานี้แม่คิดได้แล้ว เก็บรักษาเอาไว้ให้ดี ทั้งของต่างหน้านี้และชีวิตของลูก กลับมาหาแม่อย่างปลอดภัยนะ แม่กับแม่เนียม ขอให้ลูกโชคดีและปลอดภัย สำอางบอกยิ้มทั้งน้ำตา เจรายุสวมแหวนพิรอดที่นิ้วชี้ขวารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ล้นเอ่อมันเป็นพลังงานลึกลับแบบเดียวกันกับที่เขามักรู้สึกได้จากดงกล้วยข้างบ้าน ฝ่ายจิรเดชน้องชาย คล้องตะกรุดหน้าผากเสือสวมคอและรู้สึกแบบเดียวกันกับพี่ชาย การกระทำของทั้งคู่ทำให้สำอางน้ำตาเรื่อนอีกครั้ง ไม่มีใครบอกกล่าวแต่เขาทั้งสองกลับรู้ว่ามันเคยอยู่ตำแหน่งใดบนร่างกายของผู้เป็นพ่อ นี่กระมังที่เรียกว่าสายสัมพันธ์ของความเป็นพ่อลูกแผ่นหลังของลูกชายทั้งสองค่อยๆห่างออกไป ซ้ำยังถูกม่านน้ำตาทำให้พร่าเลือนจนมองไม่ชัด ที่สุดทั้งคู่ก็หายลับไปจากสายตาจากคราแรกสำอางคิดว่านางคงทนไม่ไหว ต้องวิ่งตามลูกไปเพื่อรั้งไว้ ต่อให้ต้องยอมทำให้บาปตกแก่ลูกด้วยการก้มกราบก็ยอม ถ้าว่าย้อนนึกถึงคำพูดและสายตาอันมุ่งมั่นของเจรายุแล้ว นางกลับเปลี่ยนความเสียใจเป็นความเชื่อมั่น แม้จะไม่รู้อะไรมากนักแต่นางก็มั่นใจว่านายมิ่งผัวรักผู้จากไปไม่รู้ตายหรือเป็นเก่งกาจไม่น้อยฉะนั้นลูกชายทั้งสอง ที่สืบเชื้อสายมาจากเขายังไงก็ต้องเก่งกาจไม่แพ้กัน บนรถเมล์ประจำทางผู้คนค่อนข้างแน่นแต่ยังพอมีที่ว่างเพื่อความสะดวกในการเดินทางและเพื่อไม่ให้เป็นที่สะดุดตาทั้งคู่จึงเปลี่ยนเป็นชุดลำลองดังวัยรุ่นธรรมดาใส่กันเบาะหลังซึ่งเป็นเบาะยาวคือจุดที่ทั้งคู่เลือกนั่งแต่ก็มีเหตุจำเป็นให้ต้องแยกกันเพราะตรงกลาง มีชายผู้หนึ่งแต่งตัวกึ่งมอตอสวมหมวกปีกกว้างขาดขาดซ้ำยังดึงปีกหมวกลงต่ำจังหวะค้อมหัวคอตกเป็นระยะชี้ชัดว่าชายผู้นั้นกำลังหลับ ฉะนั้นคงเป็นการเสียมารยาทแน่หากจะปลุกให้เขาตื่นขึ้นเพียงเพื่อขยับที่นั่งผ่านไปราวๆสองชั่วโมง หลังรถเมล์แล่นๆหยุดๆเพื่อรับส่งผู้โดยสารรายทางบัดนี้เข้าเขตอำเภอสามพรานมาสักระยะแล้วจังหวะที่สองฟากถนนเป็นป่าทึบเขียวขจีสลับทุ่งนา จู่ๆเสียงระเบิดก็ดังลั่นพร้อมกับอาการโคลงเพราะรถเสียหลักเบนขวางลากยาวไปกับถนนครู่ใหญ่จึงหยุดสนิทยางระเบิด สองพี่น้องเหลียวสบตากันต่างคนต่างรู้ใจปืนพกประจำกายปลดจากซองหนังกระชับมั่นไว้ในมือเป็นการเตรียมพร้อม ทั้งคู่ได้ยินชัดถนัดหูถึงเสียงยางระเบิดและเสียงก่อนหน้านั้นเพียงเสี้ยววิเสียงปืนผู้โดยสารวิดไว้กรีดร้องด้วยอาการตกใจกลัวยังไม่ทันสงบดีก็ต้องหมอบต่ำบีดร้องอีกเป็นคำรบสอง เมื่อด้านนอกสองฝั่งรถมีกลุ่มคนแต่งกายมิดชิดยิงอาวุธสงครามจนลั่นสนั่นไปทั่วทั้งพื้นที่ สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทั้งหลายพวกเราคือกลุ่มโจรเสือแผนใครไม่อยากตาย กรุณาถอดของมีค่ายัดใส่ถุงด้วยนะครับ หนึ่งในสี่ห้าคนที่ว่าขึ้นมาบนรถพร้อมอาวุธที่สามารถประหัตประหารใครก็ได้ที่ขัดขวางการประกาศกล้อง ขณะเดียวกันอีกคนก็เปิดถุงดำ ยื่นไปตรงหน้าผู้โดยสารคนนั้นคนนี้ไม่มีใครเลยคิดจะขัดขืนด้วยอาวุธที่พวกมันถืออยู่ดูอันตรายเกินไปอีกทั้งด้านนอกยังมีพวกเดียวกันคุมเชิงอยู่อีกเรือนสิบเช่นนั้นแล้วสิ่งที่คนฉลาดจะกระทำกันคือรักษาชีวิตไว้ก่อนทรัพย์สินมีค่าค่อยว่ากันสองพี่น้องรอจังหวะดูว่าจะมีกำลังของพวกมันขึ้นมาอีกไหมแต่แล้วเสียงเอะอะโวยวายก็เกิดขึ้นเมื่อชายชาราผู้หนึ่งซึ่งคงอยู่มานานเกินกว่าจะเสียดายชีวิตลุกพรวดขึ้นจังหวะที่ไอ้โจรถอยถือถุงผ้าเข้ามาในระยะชายชาราเงื้อไม้เท้าสิ่งเดียวที่ค้ำให้ตนไม่ล้มลงกับพื้นเพื่อทำร้ายโจรถอยคนนั้น ทว่ามันเชื่องช้าเกินไปซ้ำช่วงของไม้เท้ายาวจนไปขัดกับพัดลมเพดานรถในหัวใจของชายชาราคงตระหนักได้แล้วว่า วาระสุดท้ายของตนคงมาถึงแล้ว โอ้ไอ้แกหน้าโง่ กูตาพูดดีๆแล้วนะ <laughs> ในที่สุดก็จะได้เห็นเลือดคนสักทีเว้ยการปล้นมันก็ต้องฆ่าด้วยสิวะมันถึงจะถูก ไอ้โจรคนแรกที่ประกาศตัวเองตวาดว่าพร้อมยิ้มเหี้ยมชักปืนขึ้นมาจ่อชิดกลางอกชายชาราและเหนี่ยวไกลทันที อะอัตนะนัตมัดอัดอุทธอุตตัมปิอุตรังอุสุอัสสะปะปิภะคะวาอิติปินะอุทธังอุทโธโมโทอัตถังอุตพุทธอุทธังอัตโธ ชาโถอุทธังอัตยะมิให้ออก แต่ว่าช้ากว่าจิรเดชไปเสี้ยววิผลของการภาคเพียรร่ำเรียนเขียนอ่านพระคาถาเป็นผล ให้การใช้งานไม่มีติดขัดเขาว่าพระคาถาอุดปืนเร็วปรือถูกต้องทุกอักขระทุกประโยคไม่มีตกหล่น ที่สำคัญจิตใจขณะนี้ตั้งมั่นไม่มีแสสาย สิ้นสุดวรรคสุดท้ายของพระคาถาอำนาจแห่งพระเวทก็แผ่ไปจนทั่วทั้งคันรถชายชรารอดตายปืนที่จ่ออยู่นั้น นกมิอาจสับลงได้ เจ้าของมีอันตะลึงงัน รู้ดีว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากพระคาถาอันเข้มขลังของใครคนใดคนหนึ่งเพียงแค่คิดไม่ถึงว่าจะมีคนแบบนั้นอยู่บนรถคันนี้ด้วยเอาเลยพี่ยุ เออขาดคำสองพี่น้องก็โผล่พรวดจากที่กำบังสายปากกระบอกปืนไปหาบรรดาโจรแล้วเหนี่ยวไก พวกมันต้องคมกระสุนล้มลงทีละคนมีจังหวะหนึ่งจิรายุซึ่งขยับมายืนอยู่ตรงกลางถูกยิงสวนผู้เหนี่ยวไกใส่นั้น เป็นหนึ่งในคณะโจรด้านล่างที่ขึ้นมาช่วยและดูท่าจะไม่ธรรมดาเสียด้วยสามารถทำลายอำนาจพระคาถายิงสวนมาได้ไม่มีติดขัดจิรายุเองก็ฝึกมาดีเอี้ยวตัวหลบได้ทันควันพร้อมกับที่น้องชายยิงใส่โจรคนนั้นสี่นัดซ้อนไม่มีพลาดเป้าเลยสักนัดโจรชั่วหงายท้องร้องคำรามในลำคอทว่าสิ่งที่ทะลุมีเพียงเสื้อผ้าเนื้อหนังไม่ได้รับอันตรายใดๆเลย พอมันลุกขึ้นมาได้ สองพี่น้องก็เหนี่ยวไกใส่พร้อมกัน กระสุนพุ่งไปยังจุดเดียวกันราวกับนัดกันเอาไว้ก่อนหน้า จนหนังเหนียวถูกแรงกระแทกของกระสุนเข้ากลางหน้าผากหงายท้องกลิ้งหล่นไหลไปตามบันไดรถสู่ถนนเบื้องล่างตามจิรายุร้องบอกน้องชายก่อนจะหุนหันพลันแล่นวิ่งตามไปหมายจะยิงซ้ำให้ตายอย่างทรมานฝ่ายน้องชายกลับรู้สึกอำนาจบางอย่างที่ร้ายกาจกว่าร้องห้ามเสียงหลงแต่ช้าไปเสียแล้วทันทีที่ผู้หมู่คนพี่ถึงประตูรถกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นพวกเดียวกันหรือไม่ยืนอยู่ในพงรกซ้ำแต่ยังแต่งตัวมิดชิดกว่ากัน ในห้วงนั้นแม้เวลาจะผ่านไปเพียงเสี้ยววิแต่จิรายุกลับรู้สึกว่ามันนานชั่วกัปแสนกัลป์ และไอ้หนึ่งในกลุ่มคนที่ว่าก็ซัดโป้งด้วยลูกเก้าเข้าเต็มอกจิรายุถึงกับกระเด็นชนโครมใส่ทั้งคนทั้งเบาะด้านหลังทั่วทั้งหน้าอกเจ็บราวกับกระดูกแหลกปนปี้ไม่มีเหลือ พี่ยุจิรเดชพุ่งตัวเข้ามาและรับลูกปืนเข้าไปอีกคนสภาพสองพี่น้องนอนจุกเจ็บไม่ต่างกัน กลุ่มคนลึกลับนั้นค่อยๆกลืนหายไปกับความเขียวรกขึมของป่าด้านหลังก่อนที่สมุนโจรกลุ่มแรกจะตะโกนลั่นและแบกร่างของลูกพี่ที่นอนเจ็บจุกขาพาดอยู่กับบันไดรถหนีไปเอ้ยอีกเสือถอย อย่าปล่อยอย่าอย่าปล่อยให้มันรอดไปได้ตามมันไปเร็ว จิรายุพยายามพลิกตัวยันกายลุกขึ้นในใจมีเพียงต้องการตามล่าไอ้พวกโจรกลุ่มนั้นไปให้ได้จับเป็นสักคนก็ยังดีเพื่อจะบังคับให้คายเบาะแสทว่าร่างกายกลับไม่ทำตามคำสั่งอีกทั้งน้องชายยังมีสภาพย่ำแย่พอๆกันกระสุนทั้งเก้าเม็ดตะกั่วเมื่อครู่ไม่เพียงทำให้บาดเจ็บภายในซ้ำยังทำลายอาคมที่คุ้มกันจนสลายราวกับไม่เคยมีมันอยู่ไปชั่วครู่ จริงอยู่ว่าตนมุทะลุแต่ทุกขณะจิตเขาตั้งมั่นบริกรรมพระคาถาอยู่ตลอดไม่มีทางที่อาคมของตนจะถูกเอาชนะได้เพราะจิตใจแส่สายมันชี้ชัดไปได้เพียงประเด็นเดียวอีกกลุ่มโจรลึกลับนั้นมีอาคมที่แข็งแกร่งกว่าเป็นอย่างอื่นไม่ได้อย่าใจร้อนไปนักเลยพวกนั้นมันไม่ธรรมดาไม่ใช่โจรขี้ครอกที่เอาแต่บอกว่าเป็นกลุ่มเสือแผ่นอาศัยเอาแต่บารมีของลูกพี่มีคาถานิดหน่อยก็เที่ยวกลาง ทุกอย่างมีเวลาของมันคนเราจะได้เจอกันต่อให้ไกลสุดล่าฟ้าเขียวหรือคนละซีกโลกสุดท้ายก็ต้องได้พบกันอยู่ดีตอนนี้เจ็บก็ต้องพักให้หายเจ็บนั่นถึงจะถูกจิรายุเหลือบมองผู้พูดไม่ใช่ใครชายปริศนาที่นั่งหลับอยู่ตรงกลางเบาะหลังนั่นเองแต่แล้วอีกความคิดหนึ่งก็แล่นปราดเข้ามาในสมองตระหนักถึงตำแหน่งที่ชายปริศนานั่งคือจุดที่เขาเอี้ยวตัวหลบจากกระสุนโจรร้ายเมื่อครู่ ยิ่งมองข้ามไหลไปเห็นรูขนาดเท่าหัวแม่มือบนเบาะ ยิ่งพันให้ชงนปนขนลุก มันคือตำแหน่งที่เขานั่งและวิถีกระสุนยังเข้าจุดตายอย่างแม่นยำ เช่นนั้นแล้วทำไม เป็นเป็นใครคุณคุณเป็นใคร ไม่ทันได้คำตอบเสียงไซเรนที่มีต้นตอมาจากรถกระบะสีเลือดหมูคาดขาวทะเบียนตาโลซึ่งแล่นมาด้วยความเร็วสุดเท่าที่จะเร็วได้ก็มาขัดจังหวะเข้าเสียก่อน ชายปริศนาผู้นั้นยิ้มน้อยๆก้มหน้าลงต่ำให้ปีกหมวกปิดบังรายละเอียดก่อนจะจากไปสองพี่น้องแม้จะยังมีอาการบาดเจ็บแต่ก็พอจะลุกไหวเพราะทิ้งช่วงเวลามาพอสมควร ตรวจสอบภายในรถพบผู้เสียชีวิตมีแค่ทรชนสี่ศพเท่านั้นส่วนผู้โดยสารปลอดภัยดีพี่ยุพี่ยุจ้องอะไรอยู่เออเออเออเปล่าไม่มีอะไรจิรายุบอกปัดทั้งที่สายตายังจับจ้องไปที่รอยกระสุนกลางเบาะหลังหากจะนับว่าเป็นความโชคดีชายปริศนาเมื่อครู่นี้ก็คงใช้มันไปหมดแล้วแต่กลิ่นอายบางอย่างที่แฝงออกมานั้น บอกว่าไม่ใช่เขารอดตายจากคมกระสุนเพราะอย่างอื่น ทุกคนกรุณาอยู่ในความสงบครับพวกเราเป็นเจ้าหน้าที่พวกเรามาช่วยแล้วครับข้าราชการชุดกากีสองถึงสามนายกรูกันขึ้นมาบนรถพอเห็นร่างไร้วิญญาณที่นอนจมกองเลือดและสองพี่น้องที่ยืนมองนิ่งไม่ยีระหรือหวาดกลัวจำยังแสดงทีท่าเหม็นเบื่อก็เมาเอาว่าพวกพวกนี้แหละครับคนร้ายยกมือขึ้นแกหนีไม่รอดหรอกตำรวจล้อมไว้หมดแล้วเราก็ตำรวจเจรเดชตอบเสียงเรียบจะมาประจำการที่สามพรานพรุ่งนี้ทว่าเพียงลมปากยากนักที่ใครจะเชื่อข้าราชการตำรวจบนรถมองหน้ากันแสดงอาการลังเลค่อนไปทางคิดว่าอีกฝ่ายกำลังปลดปืนที่เล็งมายังสองพี่น้องไม่มีลดระดับยังคงจ่อไว้ใกล้ตำแหน่งหน้าอกซึ่งเป็นจุดตาย และในจังหวะที่ไม่มีใครคาดถึงนั่นเองจริงๆนะคุณตำรวจพ่อหนุ่มสองคนนี้ช่วยลุงเอาไว้พวกเขาต้องเป็นตำรวจแน่ไม่พูดเปล่าชายชราผู้กล้าหาญแต่เกือบเอาชีวิตบั้นปลายมาเผาทิ้งยังใช้แรงโรยราของตนคว้าแขนนายตำรวจคนที่ใกล้ที่สุดเป็นเหตุให้ปืนลั่นซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีชายหนุ่มอีกคนก้าวขึ้นมาบนรถเพื่อตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ สิ้นเสียงปืนและเขม่าลอยคลุ้งใครก็นึกว่าตายระยะห่างกันไม่ถึงสามเมตรถูกจ่อยิงขนาดนั้น แต่มันกลับตาลปัตร หัวกระสุนลอยคว้างกลางอากาศห่างจากหน้าอกจิรเดชเพียงครึ่งฝ่ามือพอหมดแรงส่งก็หล่นตุ๊บลงกับพื้น ทั้งรถเงียบกริบเพราะเห็นกันด้วยตาทุกคู่ นั่นไง พวกพวกมันมีอาคมมันต้องเป็นพวกเสือแผนแน่ ตำรวจนายเดิมเพิ่มเติมคือความเขลาเข้าไปอีกเท่าตัวโพล่งปากคอสั่นสสิมิระ พุทธังธัมมังสังฆัง บังจักขุ ปฏิลิยะ ติสูญยัง จิตวิภัตติสังชาตัง อโหสกังมหาสูญยัง ปรมัตถสูญยัง ในเสี้ยววินาทีที่จิรเดชเป่ามนนะจังงังใส่เหล่าตำรวจเบื้องหน้าทุกคนบนรถจนตารีดปิดหลับสนิทไม่กระดิกกระเดี่ยวชายผู้มาใหม่ก็รู้ทันก่อนหน้าไปหนึ่งก้าวว่าคาถาแก้ศัตรูเอาไว้ทันพอดี ดังนั้นบนรถเวลานี้จึงมีเพียงสองพี่น้องและชายหนุ่มผู้มาใหม่เท่านั้นที่ยังอยู่ดีอาคมดีแบบนี้นายสิบที่ถูกส่งมาจากส่วนกลางละสิยังไม่ทันประจำกันเป็นเรื่องเป็นราวก็ทำผลงานได้เลยหรือนี่แสดงว่าที่สารวัตรบอกท่าจะจริงสายตาสงสัยของสองพี่น้องที่จ้องเขม็งชนิดไม่มีช่องว่าง ผู้พูดจึงกล่าวแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเออขอโทษที ผมร้อยตำรวจเอกธำรงกิจเมตตา ผมมารับพวกคุณตามคำสั่งสารวัตรไม่ต้องสุภาพกับพวกผมก็ได้ครับจิรายุว่าเราสองคนเป็นแค่สิบตำรวจจบไหมคุณเป็นผู้กองถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของพวกเราเอาความสุภาพไว้ใช้กับเจ้าใหญ่นายโตเถอะครับผู้กองธำรงยิ้มมุมปากหัวเราะในลำคอจริงอยู่ในสายงานของเราชั้นยศเป็นเรื่องสำคัญแต่สำหรับผมสารวัตรซึ่งก็เป็นคนเหนือคนแบบเดียวกันกับพวกคุณเรานับถือกันที่ใจความเก่งกาจมุ่งมั่นและความดีเรื่องนอกเหนือจากนั้นผู้กองธำรงเหลียวมองรอบกายเอาไว้ทำให้มันเป็นทางการ ตอนที่เราไม่ได้อยู่ตามลำพังก็แล้วกันบอกเพียงเท่านั้นผู้กองธำรงก็บ่ายหน้าหมายจะลงจากรถแต่แล้วก็หยุดถึงนิ่งขังหันมามองสองพี่น้องซึ่งผู้จะกลายเป็นลูกน้องคนสนิทในไม่ช้าแล้วก็จะลืมคลายคาถาให้พวกนี้ด้วยล่ะรอให้หมดฤทธิ์เองขี้คร้านจะค่ำมืดนุ่นประเดี๋ยวจะวายป่วงกันเปล่าๆเจรายุและเจรเดชขึ้นรถไปกับผู้กองธำรงต่างหากแม้จะไม่ใช่จังหวัดบ้านเกิดแต่สองพี่น้องก็ศึกษาเส้นทางมาแล้วโดยละเอียดเส้นทางที่คนขับรถของผู้กองธำรงผู้เงียบขรึมสวมแว่นสวมหมวกพยายามปิดบังใบหน้าพาไปนั้นจุดหมายหาใช่สภ.สามพรานไม่จะเป็นทางลัดก็ดูไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะมันเป็นทางเดินทอดยาวมองไปไกลสุดลูกหูลูกตาซ้ำยังโอบล้อมด้วยพุ่มกระถินสลับหญ้าคาสูงเลยหัวทุ่งไร่ทุ่งนาอันเป็นจุดขายของนครปฐม ไม่สามารถมองเห็นได้เลยไม่ได้พามาฆ่าหรอกไม่มีเหตุผลให้เอาชีวิตตำรวจน้ำดีมือหนึ่งมาทิ้งขว้างแต่ต่อให้มีก็คงฆ่าไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเลิกเค้นคาถาได้แล้วผู้หมวดจิรายุบรรยากาศที่เต็มไปด้วยมวลกดดันจนอึดอัดภายในรถคลายลงทันใด จังหวะเดียวกันนั้นรถก็เบี่ยงซ้ายตามโค้งนั่นเองที่สองพี่น้องจึงมองเห็นบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่งเด่นสง่าท่ามกลางทิวไม้ลิบๆจะถึงแล้วล่ะ ถึงถึงที่ไหนไม่ใช่ว่าต้องไปที่สภ.กันหรอกหรือผู้กองจิรเดชน้องชายถามจากใจจริงผมถามอะไรพวกคุณอย่างหนึ่งสิผู้กองธำรงเอี้ยวตัวมาถามพวกคุณคิดว่าที่ทำงานของตำรวจคือที่ไหนแล้วเวลาเข้างานเลิกงานล่ะเวลาใดนิ่งไปครู่ก่อนที่คนพี่จะตอบเสียงเรียบตามวิสัยหากเป็นตำรวจทั่วไปทำงานกินเงินเดือนไปวันๆเขาก็ออกตามเวรตามเวลาพอพ้นจากสภ.หากไม่ใช่เพราะเหตุด่วนเหตุร้ายหรือต่อให้เกิดเหตุร้ายจริงๆก็คงคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ตนตนหมดเวลางานแล้วนี่เอาเท่าที่ผมเจอมานะแล้วผู้กองธำรงลากเสียงถามอีกเพราะมั่นใจอีกฝ่ายยังพูดไม่จบแต่สำหรับผมหรือเจ้าเดช ตำรวจที่ดีไม่มีเวลาเลิกงาน ตำรวจที่ดี ทำงานที่ไหนเวลาใดก็ได้ ขอแค่สถานการณ์ตรงหน้าไม่อันตรายกับตัวเองจนต้องตายทิ้งคนข้างหลังไว้ให้ลำบากเท่านั้นก็เป็นพอแล้วคุณสองคนล่ะเลือกเรียนนายสิบมาเพื่อเป็นตำรวจแบบไหน จิรเดชไม่ได้ตอบคำถามใดๆแซงทำเป็นหันไปมองทิวทัศน์ข้างทางทั้งที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากป่ากับป่าทว่าผู้กองธำรงกับจิรายุกลับจ้องเขม็ง นั่นประชาชนผู้บังคับบัญชาใครก็ตามที่ไม่ใช่ผมกับน้องชายต้องเป็นคนให้คำตอบสิถึงจะถูก ใช่ไหมครับท่านสารวัตรใหญ่องอาจ ท้ายประโยคจิรายุยิ้มมุมปากเหลือบมองไปยังคนขับรถที่ตลอดทางมาไม่พูดอะไรเลย <laughs> นี่ท่านปลอมตัวได้ห่วยแตกจริงๆนะครับท่านสารวัตรขนาดคนไม่เคยเจอหน้ากันยังจับไตได้ เงียบปากไปเถอะนะผู้กอง อยากถูกสั่งขังหรือไง ที่สุดพันตำรวจโทองอาจสยบไพรีหรือสารวัตรใหญ่ของสภ.สามพรานที่ปลอมตัวเป็นคนขับรถแล้วถูกเปิดเผยตัวตนก็เปิดปากเท้ากระทืบเบรกมิดกั้นจนล้อครูดไปกับถนนดินแดงฝุ่นตลบก่อนหันมากดแว่นดำลงกรอกตามองสองพี่น้องถามเสียงห้วนรู้ตั้งแต่เมื่อไรก็ตั้งแต่ขึ้นรถคันนี้แหละครับท่านจิรเดชตอบโดยยังมองข้างทางแสดงอาการเบื่อหน่ายตอนท่านปลอมตัวนั่งมาบนรถคันเดียวกันนั้น ก็ดูยากอยู่แต่ดันมาเผยไตว่ามีของดีจนหายวับจนกระสุนเจาะเบาะแทนแล้วปรากฏตัวนั่งที่เดิมท่าเดิมผมก็รู้ว่าท่านไม่ธรรมดาเพียงแต่ยังชั่งใจอยู่ว่า ท่านเป็นหนึ่งในกลุ่มโจรพวกนั้นด้วยหรือเปล่าเห็นว่าไม่มีอะไรน่าสงสัยก็เลยปล่อยไปเท่านั้นเองกลิ่นอายของจิตท่านแทบไม่ต่างกันเลยทั้งตอนนั้นและตอนนี้ อ้าวนี่แกก็สงสัยเรื่องนั้นด้วยหรือแน่สิพี่คนธรรมดาที่ไหนล่ะจะหายวับไปต่อหน้าต่อตาแล้วกลับมานั่งท่าเดิม พี่น่ะไม่ทันมองแต่ผมน่ะเห็นชัดแจ๋วเต็มสองตาเลยทีเดียว คำตอบของจิรเดชเล่นเอาคนอื่นๆหัวเราะครืน แล้วรถก็แล่นไปตามถนนดินแดง มุ่งสู่บ้านไม้ที่เริ่มใกล้ตาเข้ามาเรื่อยๆ เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคยสำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ